อ๋อเมื่อกี้นี้กดผิดครับ นะต่ออีกคลิปที่สองนะ ยังอยู่ที่อำเภอสอง นะฮะบ้านวังดิน นะจัง จังหวัดแพร่นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นญาติ อยู่คนกาฬสินธุ์นะครับมาเปิดอยู่นี่เกือบยี่สิบปีละมาตัดรถเหมือนกันนะฮะนี่เขาจะตัดรถตัดอะไรเหมือนกันนะฮะนี่เดี๋ยวผมพาเดินดูเมื่อคืนนี้ก็นอนนี่นะฮะ มาเที่ยว ปกติ มาแวะบ่อยอยู่นะฮะญาติก็ จะมาแวะแถวนี้แหละถ้าได้มาเหนือมาอะไรนะครับเพราะ ทางผ่านนะครับอำเภอสอง ขึ้นไปทางเชียงรายนะ เนี่ย เออแวนเจาะเอาเครื่องออกนะครับ ข้างหน้าจะเป็นรถมอไซค์นะ อยู่นี่ก็จะมีสองสองสองสามเจ้านะเป็นญาติเป็นลูกกันนะพ่อแม่ลูกกันมาทำนะครับ อยู่ที่อำเภอสอง รถโบราณสายโบราณทางเหนือนะครับก็แวะเข้ามานะ เมื่อกี้นี่ว่าจะ ถ่ายแก๊กเลยเลย โทรศัพท์ดับนะครับนี่ฮะ เริ่มแรก นะฮะแกมาก็มาซื้อมอไซค์นะ จะเป็นซื้อมอไซค์พวกนี้ นี่ก็เริ่มมาซื้อรถกระบะแล้วนะฮะ นี่มอไซค์ อะไรมอไซค์ยุคเก้าสิบนะครับ เด็กวัยรุ่นนะฮะก็เข้ามานะทางเหนืออำเภอสอง นะฮะนี่ถนนมันวิ่งตรงนั้นมันจะเป็นน่าจะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะฮะติดถนนเลย แต่ มันจะมีรถอยู่รถข้างนอกอยู่นะโอ้โห อันนี้ก็โครงโครงมอไซค์ มอไซค์ยุคเก้าสิบ อันนี้ผมถ่ายตอนเช้าๆนะ นี่ครับสวิงอาร์มพวกโชคพวกอะไรนะมอไซค์ข้างหน้าจะเป็นมอไซค์โอ้เบาะกองเต็มเลยนะครับ เจ้าเจ้าสิไปพร้อมบักลิฟบ่ คือวันนี้ผมมา มา เอารถบัสนะนู่นไปเอารถบัสอยู่พะเยานะครับก็เลยแวะมานอนเมื่อคืนนี้ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับละ ตอนถ่ายเช้าๆเลย เครื่องมอไซค์ข้างหน้าจะเป็นมอไซค์นะเครื่องมอไซค์ เป็นพวกมอไซค์พวกอะไรนะครับ นี่มอไซค์เครื่อง อันนี้ก็ก็ตัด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 แล้วก็รอ หรืออะไรหรือว่าใครอยากได้อะไรก็ ลองเข้ามาดูนะ นะ เศษเหล็กรอขายนู่น มอไซค์ โอ้เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องสูบเดียวปะเนี่ย โบราณครับ ใครหาอยู่ ผมเห็น ใช้น้ำมันป่ะเนี่ย น่าจะใช้น้ำมันอยู่นะ นะฮะวาล์วมันตัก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  ใครหาไปแต่งเครื่องนี้ เอาเดี๋ยวไปเอารถก่อนครับเดี๋ยว ไปข้างหน้าครับข้างหน้าอยู่ข้างหน้ารถหัวหน้าสอนก็จอดรออยู่ น้ำไม่ ไม่ต้องถือพูดถึงเลยเมื่อคืนนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยครับหนาว นะ อยู่เหนือครับ ผมลืมเอารองเท้า ฟิลิปลามมา ไปคืนกันโอ้แอร์เบด แอร์เบดครับตำนาน คลิกอันนี้จะเป็นพวกสายพาน นี่ คลิกครับโอ้นู่นนู่นนู่น เขาบี้ครับเขาเรียกเขาบี้ป่ะ เครื่องม้าย่อง พะเยา น่าน ป้ายเหนือ ชุมพลวัสดุ โอ้โห เยอะอยู่นะนะฮะ ข้างหลังก็ มันมีอีกสองสองร้านนะเป็นญาติกันแต่ผมน่าจะไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูถ้าไม่มีอะไรตรงนี้ก็ลองติดต่อ ลุงพ่อเลี้ยงนะฮะ พ่อเลี้ยงลุงพร นะดูนะครับว่าเขา ให้เขาแนะนำ ไปนะ นี่ รถนะครับ ทางเหนือครับมีเยอะนะ ญาติไปเปิดหลายนะมุกดาหารสกลนครทางเหนือลำปาง ลำปางนี่ก็มี มีเยอะอยู่ นะฮะตัดรถแบบนี้แหละนะ แต่ว่าเขามาหาซื้อแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบว่าซื้อแล้วก็เอา จอดไว้จอดไว้ พอจอดไว้ก็ ไม่ได้กลับเลยทีนี้ <laughs> ก็มาอยู่นี่เลยนะฮะ อ๋อก็ลองเข้ามาดูนะครับ ที่ จังหวัดแพร่อำเภอสองบ้านวังหิน นะฮะนี่ผมก็พักอยู่นี่เมื่อคืน นะฮะไปฝากกดไลค์กดแชร์ นะฮะกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ